อ๋อสวัสดีครับน้ำตกหมอแปงยินดีต้อนรับนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ยังไม่ได้รับการพัฒนานะครับผมก็ลองลงมาสำรวจดูนะก็มันสูงพอสมควรนะครับห้ามเล่นนะตรงนี้นะห้ามสไลด์ลงนะสูงมากตรงนี้ยังไม่ได้รับการพัฒนาไม่มีการคลีนนิ่งใดๆทั้งสิ้นเนาะก็ยังมีเศษพวกขยะอยู่เนาะ ขยะก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนเบ้อเร่ออยู่นะครับก็เมื่อกี้เดินลงมานะผมเดินลงมา ก็ แปลกใจนะผมไม่เคยลงมาคุณลุงสวัสดิ์เขาตัดหญ้าให้เรียบร้อยนะแล้วแม่หลวงก็ น่าจะมาดูแลมีคนเดินลงมาครับอันนี้ก็สามารถเดินลงมาได้นะแต่ว่าห้ามกระโดดลงจากตรงนี้นะเพราะว่ามัน สูงนะอันตรายตรงนี้มันมีก้อนหินเยอะแยะเลยนะก็ เป็นบรรยากาศของน้ำตกหมอแปง ชั้นหนึ่งนะชั้นหนึ่งเราก็จะเดินกลับนะทางเดินนี้เดินได้ เดินเอ็นที่ขึ้นไปได้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นน้ำกันนะ ก็ ตรงนี้ผมไม่เคยมานะก็มีบันไดเล็กๆพามาเห็นไหม มีบันไดเล็กๆพามา ผมวางกระเป๋าไว้ที่นี่โอ้ยหนาว <laughs> ก็ค่อยๆเดินนะ ก็มันลื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นไปชั้น2กันนะครับ อันนี้ชั้นหนึ่งห้ามกระโดดนะห้ามกระโดดก็อาจจะเดินลงมาดูได้ผมเดินลงมาสำรวจเนาะ ก็คุณลุงสวัสดิ์เขาก็ทำความสะอาดแล้ว ก็สามารถเดินมาได้ เห็นไหมครับผมเดินลงไปตรงนี้ เมื่อกี้นะ ทะลุลงไปก็เก็บช็อตสั้นๆนะ เก็บบรรยากาศ ของน้ำตกบ่อแปงชั้นหนึ่งมาให้ชมกันก็เป็นบันไดนะสามารถเดินได้นะ แต่ก็ ก่อนนู้นมันรกรุงรังนะยังไม่ได้ทำการ ทำความสะอาด ก็โอกาสต่อไปก็คงจะมีการพัฒนาเนาะ ครับผมเดี๋ยวเราไปชั้น2กัน เป็นหัวน้ำตัวน้ำตกนะ น้ำตกหมอแปงตรงนี้ก็ มีความสูงชันพอสมควร นะคุณลุงก็ตัดหญ้าก็เลยสะอาดก็มีทางเดินเล็กๆก็เดินลงมานะ โอ้ยเหนื่อย เดินขึ้นดอยหัวเข่าชันเลยสั่นเลย เดี๋ยวไปดูน้ำตกหมอแปงกัน เมื่อกี้ผมเดินลงมาจากตรงนี้เห็นไหม ปึ๊บแล้วเลี้ยวขวาลงมา ลงไปทางเล็กๆนี่ ก็ สวยทีเดียว ผมไม่เคยลงไปสักทีนะผมกลัว <laughs> เพราะมันสูงมากแต่ลงไปแล้วก็มีความสุขครับ เดี๋ยวเราไปดู ตัวน้ำตกกันนะ ก็ คงจะต้องแดมน้ำขึ้นไปอีกเพราะน้ำมันน้อยแล้วนะครับ คงจะต้องแบกกระสอบ ขึ้นไปกั้นน้ำข้างบน ให้น้ำมันลึกนะ อันนี้เป็นตัวน้ำตกของ น้ำตกหมอแปงนะครับเป็นวิว top view นะ เมื่อกี้เราลงไปข้างล่าง สุดยอดเลยฮะ สูงชัน มา น้ำน้อยแล้วฮะ น้ำน้อยต้องขุดแล้วครับเนาะ บ่อนี้ต้องขุด เพราะว่า พอลง ก็จะเกิดอันตรายได้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ก็ ตลอดบริเวณนี้ เดี๋ยวเราก็ต้องลงไปดูก่อนว่ามันลึกแค่ไหนนะ น้ำตกหมอแปงแล้วก็ เดินลงไปสิว่ามันลึกไหมน้ำ เล่นได้นะ Come on เยอะล่ะ มาเลย Let's go now. Taking safety มา come on come on มาเลย this way come on มาเลยเยอะล่ะ เยอะล่ะ More more water more water more water. Take your leg. Take your leg. Go now. ก็น้ำเล่นได้สองคน Two people two people สองคนเล่นได้ฮะ Two people two people ก็สามารถเล่นได้ครับ น้ำดูแล้วลึกอยู่ สไลด์ได้ ก็โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้ ลื่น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 มากเลย เดี๋ยว get down เดี๋ยวเช็คน้ำแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลงไปเช็คน้ำแป๊บหนึ่งครับ My friend, help me. I this side. I check for the border. Yeah.
You thought you film?
You stay here.
Yeah.
I take แล้วนะ อ่าโอเค Stay this side. Okay. Don't put นะ I check for. Thank you ผมครับ
You jump in. Yeah, not that one. Oh, oh. Oh.
Oh, okay.
Oh.
Oh.
Yeah.
Oh, oh, oh. Okay, okay.
Oh, all right. Oh, you got taller. Oh my god, you can slide down. Oh.
I said jump! Oh. Whoa!
Again, again!
And again, and again.
How many times am I gonna do this?
Guys!
Two flip.
Go for it!
Oh! Hey!